ก็ขอว่าใช้กับทุเรียนดีก็เอามาลองดู ฉีดเองไม่ไม่เป็นอันตรายด้วยมันเป็นชีวภาพ
อ๋อครับ
ค่ะ
ตอนเล็กๆฉีดเองทั้งหมด
ครับเรานี่ถือว่าเป็นเกษตรกรการปลูกทุเรียนมือใหม่ไหมครับ
ค่ะ
มือใหม่เลย
ค่ะ
เริ่มครั้งแรกเลย
เริ่มครั้งแรก
ก็เจอกับคู่หูมหัศจรรย์ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดใจอย่างไรครับตอนที่เริ่มมาใช้ครั้งแรก
ก็เห็นว่ามันเป็นชีวภาพแล้วมันไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ
ตอนนั้นมันอายุหกเดือน
ใช่ค่ะ
นะครับ เราปรับมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเรามีความมั่นใจอย่างไรครับ
ก็เห็นว่ามันแตกยอดดี เวลาฉีดแล้วก็มันสวยขึ้นสวยขึ้น ก็ใช้มาตลอด ก็เห็นมันยอดมันสวยนี่เนี่ยก็เห็นใบมันมัน
ที่ผมดูนี่นะเห็นมันตั้งสวยเหลือเกินนะครับ มีญาติพี่น้องเราที่เขาเคยทำสวนแล้วมาดูไหมครับมาดูแล้วเขาบอกว่าปีนี้ เราควรจะไว้ผลหรือยังไง
เขาว่าปีหน้านี้น่าจะทำสารได้มั่งแล้ว
ปีหน้าจะทำสารแล้ว
<laughs> เลือกเลือกเลือกต้น ใหญ่ๆอ่ะ
ปีหน้าจะเอาไว้ลูกแล้วว่างั้นเถอะ
นะ
ปีหน้าจะไว้ลูกแล้วนะครับสามปีกว่า
สามปีครึ่งค่ะ
สามปีครึ่งก็จะไว้ลูกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อสุจิตรา ลีลาปตะค่ะ
ครับผมมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นมีค่ะแกวด
ชื่อว่าแกวดนะครับ พี่แกวดเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่นะครับมันมีทุเรียนพันธุ์อะไรอยู่ครับ
พันหมอนทองอย่างเดียวเลย
หมอนทองอย่างเดียวนะครับอยู่ในทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่ครับ
โอ้ปลูกห้าไร่
ห้าไร่นะครับทุเรียนของเราเนี่ยอายุกี่ปีแล้วครับ
สามปีกว่าสามปีครึ่ง
สามสามปีกว่าเรานี่ถือว่าเป็นเกษตรกรการปลูกทุเรียนมือใหม่ไหมครับ
ค่ะ
มือใหม่เลย
ค่ะ
เริ่มครั้งแรกเลย
เริ่มครั้งแรก
ก็เจอกับคู่หูมหัศจรรย์ครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ติดใจอย่างไรครับตอนที่เริ่มมาใช้ครั้งแรก
ก็เห็นว่ามันเป็นชีวภาพแล้วมันไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ นั่นแหละ
ตอนนั้นนะครับทุเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราปลูกเนี่ย ตอนนั้นมันอายุหกเดือน
ใช่ค่ะ
นะครับ เราปรับมาใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยเรามีความมั่นใจอย่างไรครับ
ก็เห็นว่ามันแตกยอดดี เวลาฉีดแล้วก็ มันสวยขึ้นสวยขึ้น ก็ใช้มาตลอด
พี่แควดครับตอนที่เราเจอครั้งแรกหลังจากปลูกไปได้หกเดือนถูกไหมครับ
ค่ะ
อายุของทุเรียนเราใช้อัตราส่วนในการผสมเพื่อพ่นเนี่ยนะครับมันอย่างไรครับ
ก็ใช้เวิลด์แพลนท์เนี่ยสองช้อน
สองช้อนนะครับ
แล้วก็ไคโตซาน ยี่สิบซีซี
ยี่สิบซีซีต่อน้ำเท่าไหร่ครับ
ต่อน้ำยี่สิบหก
สิบหกลิตรนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็พ่นทั้งสวนเนี่ยโดยอัตราส่วนนี้นะครับผมใช้กี่วันพ่นครั้งหนึ่งครับ
ข้างส่วน ตัวนั้นเจ็ดวัน
เจ็ดวันครั้งหนึ่งเจ็ดวันครั้งหนึ่งเนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
ก็เห็นมันแตกยอดดี แล้วก็ใช้ต่อ
แตกยอดเลย ใช้ต่อมาเรื่อยๆโดยใช้เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเนี่ย
ค่ะ
ไปกี่ปีครับ
ประมาณ ปีครึ่งแหละเจ็ดวันครั้ง
ปีครึ่ง
ค่ะ
เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งปีครึ่ง แล้วปัจจุบันนี้แหละครับเราใช้วิธีกันอย่างไรครับ
ปัจจุบัน ใช้สิบวันครั้งแล้ว
ตอนนี้สิบวันครั้ง
ค่ะ
อัตราส่วนยังไงครับ
ก็ ผสมกับทุ่งใหญ่แล้ว ทีนี้ถังใหญ่แล้ว
ถังใหญ่
สองร้อยลิตรอะ
น้ำสองร้อยลิตร
ค่ะ
อันนี้ยี่เวิลด์แพลนท์เนี่ยสองยี่ ยี่สิบช้อนแล้ว
ยี่สิบช้อน
อันนี้ สอง
ไคโตซานสองร้อย
ร้อยซีซีแล้ว
อ่า
อ๋อ
อืม
ปีนี้หลังจากพอมันได้สามปี
ค่ะ
ปีที่สามก็เริ่มเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้นโตขึ้นถูกไหมครับเห็นความแตกต่างอย่างไรบ้างครับ
ก็เห็นมันยอดมันสวยนี่เนี่ยก็เห็นใบมันมัน
ที่ผมดูนี่นะมันตั้งสวยเหลือเกินนะครับ มีญาติพี่น้องเราที่เขาเคยทำสวนแล้วมาดูไหมครับ
น่าน่าจะมาดูมั้ง
มาดูแล้วเขาบอกว่าปีนี้ เราควรจะไว้ผลหรือยังไง
เขาว่าปีหน้านี้น่าจะทำสารได้มั้งแล้ว
ปีหน้าจะทำสารแล้ว
แต่เลือกเลือกเลือกต้น ใหญ่ๆอ่ะ
ปีหน้าจะเอาไว้ลูกแล้วว่างั้นเถอะ
นั่น <laughs>
ปีหน้าจะไว้ลูกแล้วนะครับสามปีกว่า
สามปีครึ่งค่ะ
สามปีครึ่งก็จะไว้ลูกแล้วนะครับพี่มีความมั่นใจไหมครับในการที่จะไว้ลูกเพราะเราเห็นต้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจดิ
มั่นใจนะครับ
เดี๋ยวต้องแต่งแต่งกิ่งใหม่กิ่งกิ่งเล็กๆเอาออก
ค่ะ
อย่างนี้ถือว่าต้นมันสมบูรณ์ไหมครับ
เห็นที่ว่าของเพื่อนเพื่อนที่พร้อมกันไอ้นี้มันโตกว่านี่
เมื่อกี้ผมแอบไปดูสวนข้างๆนั่นคือเพื่อนๆใช่ไหมครับ
<laughs>
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพื่อนๆเนี่ยเขาปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อไอ้นกของน้องสาว
ของน้องสาว
อืม
นะครับเขาปลูกมากี่ปีแล้วครับ
เอาอายุมากกว่าปีนึง
อายุมากกว่าปีหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นต้นอยู่บางต้นก็ของของใหญ่เหมือนกันเนี่ย
อ๋อแต่เป็นบางต้นเขา
อืม อืม
ค่ะ
เขาได้ใช้เหมือนเราไหมน้องสาว
ไม่ได้ใช้เลย <laughs>
ไม่ได้ใช้ ก็ให้สังเกตได้ว่านะครับมีมีอายุที่สี่ปีแต่เหมือนกับของเราเนี่ยสามปีกว่า
ค่ะ
แต่ไปเข้าเทียบเขากับสี่ปีเลยนะครับ
ค่ะใช่
เผลอๆบางต้นก็ใหญ่กว่าด้วยซ้ำไป
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ค่ะ
ถูกไหมครับพี่นัทครับผมอยากสอบถามพี่นัทในฐานะเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่แกวดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่นัทตอนนั้นที่เข้ามาดูแล้วพูดอย่างไรครับพี่แกวดถึงได้มั่นใจถึงขนาดนี้ครับ
ค่ะ ก็คือครั้งแรกที่ อ่า เข้ามาพบพี่แกวดนะคะ ก็คือ อ่า เห็นพี่แกวดก็ปลูกทุเรียนก็ประมาณ หก เดือนใช่ไหมคะ และด้วยที่เรามารู้จักกับบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ ซึ่งมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ และที่สำคัญก็คือชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ตั้งแต่ตอนเล็กๆ ยันโตนี่ต้นไม้มันจะแข็งแรง และที่สำคัญคือเขาจะให้ผลผลิตในเวลาที่รวดเร็ว ร่างกายเรา ปลอดสารเคมีด้วยนะคะ ค่ะ
ผู้ที่เริ่มต้นปลูกทุเรียนนะครับหลายท่านนั้นก็มักลังเลถูกไหมครับ บางทีหันไปใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร นะครับ แล้วก็บางทีใช้ของเราไปนะครับคู่หูมหัศจรรย์ไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เว้นวรรค
ค่ะ ใช่
พอใครมาพูดคุยว่าของเขาดียังไงเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็มักจะว่าตามเขาไปอีก
ใช่ค่ะ
ตรงเนี้ยพี่แควดมีแนวโน้มอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ค่ะ
ครับพี่นัทเจอไหมครับในการ
เจอบ่อยมากค่ะ เพราะว่าไปพอไปบางทีใช้ของเราไปเป็นปีใช่ไหมคะแล้วมีอ่า
ครับ
ตัวแทนบริษัทอื่นมาของเขาก็ดีเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือประมาณว่าของใครก็บอกว่าของตัวเองดีนะคะ แต่การที่เราใช้ตัวนี้อยู่แล้วแล้วไปใช้ของบริษัทอื่น มันไม่ต่อเนื่อง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใช้ต่อเนื่อง ถ้ารู้ว่าดีแล้ว ใช้ต่อเนื่องต้นไม้ เป็นตัวกำหนดเป็นตัวตอบโจทย์ให้กับเรานะคะ ตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วจากฝาก ตอกย้ำไว้นะคะ ให้เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นะคะของบริษัทเวิลด์คลาสนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายสุขภาพ และที่สำคัญคือลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตชีวิตปลอดภัยจริงๆค่ะค่ะ
นั่นคือจากที่ปรึกษาของเรา พี่แควดครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรว่าความมั่นใจเนี้ยนะครับการใช้ต่อเนื่องเป็นอย่างไรช่วยบอกพี่น้องของเพื่อนผู้ปลูกทุเรียนมือใหม่ด้วยครับ
อยากให้พี่น้องทุกคนหันมาใช้เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์กระสูทานกันให้เยอะกว่านี้เห็นแล้วว่าของเขาดีจริงๆค่ะแล้วก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องด้วยถ้าใช้แล้วนั่น
ค่ะ
จะเห็นผลดีค่ะ
นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับถึงจะพูดช้าๆชัดๆด้วยภาษาท้องถิ่น แต่หัวใจของเธอนั้นนะครับต้องการให้ทุกคนนั้นใช้อย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะว่าเมื่อใช้แล้วเนี่ยอย่าลังเลครับอย่าเหยียบเรือสองแคมเดี๋ยวใช้อันนั้นทีใช้อันนี้ทีนะครับแล้วที่สำคัญมันเป็นการลดต้นทุนอยู่แล้วพอถามพี่แกวดนะครับบอกว่าใช้น้อยมากไอ้นั่นเพิ่มขึ้นมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยแทบจะเรียกว่าต้นทุนต่ำแต่สิ่งที่ได้มานั้นก็คือต้นไม้งอกงามตามใจของพี่แกวดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรจะต้องนำไปเป็นตัวอย่างนะครับว่าคู่หูมหัศจรรย์นั้นใช้แล้วใช้อย่างต่อเนื่องเพราะใช้ดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ด้วยที่สำคัญครับท่านใช้แล้วเนี่ยนะครับร่างกายของท่านสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์
ใช่ค่ะค่ะ
ตามที่ต้นไม้มันสมบูรณ์เติบโตยังไงตัวท่านก็สมบูรณ์อย่างนั้นวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มาแนะนำเจ้าของสวนเศรษฐีรายใหม่ที่เริ่มปลูกมาได้สามปีกว่าปีหน้าจะไว้ผลแล้วผมขออนุญาตว่าจะมาติดตามหลังจากที่เธอนั้นได้ขายผลผลิตปีแรก <laughs> ว่าเธอนั้นจะเป็นอย่างไรกับการใช้อย่างต่อเนื่องในครั้งนี้วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ในการเริ่มต้นเออและเห็นว่านิดนึง ตอนนี้บริษัท World Class Innovation
ค่ะ
ได้ออกหญิงเกษตร
ค่ะ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับตราหญิงเกษตร
ค่ะ
และพี่แควด ได้เห็นแล้วยังครับว่า
ยังเลยยังไม่ได้เห็นเลย
ยังไม่ได้เห็นและคิดว่า
แล้วคิดว่า จะเอามาใช้อยู่
จะเอามาใช้อยู่นะครับนั่นก็คือนะครับนั่นก็คือว่าเธอได้เห็นแล้วนะว่าว่าการใช้เวิลด์แพลนท์คู่หูมหัศจรรย์นั้นเป็นผลดี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้จะใช้ทางดินร่วมด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือถือว่าเป็น step ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายหญิงเกษตรณพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะคะค่ะ
พื้นที่นี้จะเป็นที่จำหน่ายหญิงเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่น้องของเพื่อนครับวันนี้ผมจำเป็นต้องลาไปก่อนกับ
ค่ะ
ทีมงานของเราทั้งสามท่านนะครับโอกาสหน้า จะพาท่านไปติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานและหญิงเกษตรวันนี้พอกันแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวิลด์แพลนท์หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
หญิงเกษตร ใช้ ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เย้ เย้